ไปดูนะฮะ ไปดูที่สระน้ำเรา กลางคืนอย่างนี้นะฮะ เราเป็ดนะเราไปเยี่ยมเป็ดกันหน่อย โอ้โห เห็นไหมฮะ มีเสียงหน่อยอ่ะเห็นไหมฮะ มดแดงครับ มันมาพักผ่อน ส่องดูนะฮะ สวนเรา อ่านี่มีปลานะท่านเห็นปลาไหม ผมซูมให้ดูนะครับ นั่นไง นั่นไงอ้ามันหายใจด้วยครับ อ่ามันซุ่มอยู่นะครับห้ามไปละอ่า นะครับนั่นนั่นนั่น เห็นไหมฮะ ปลาช่อนนะครับ ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะครับ นี่ไงอีกตัวหนึ่งฮะ เห็นไหมครับ ไหน นั่นไง ส่องดูนะครับเฉียงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ปลาช่อนอีกตัวนะฮะ ชัดๆนะครับ กล้องมันโฟกัสไม่ได้ อีกตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห สวยๆครับ ปลาช่อนสวยๆเลยมันมาพักผ่อน อ่ะ มาดูมันเฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไร ตัวไม่ใหญ่ครับ เท่านิ้วโป้ โป้ตีนนะครับนิ้วโป้ขา ปล่อยมันไปนะครับ มีไหม อ่านั่นอีกตัวครับเดี๋ยวผมลองไปดูครับ ตรงนี้มีอีกตัวครับ เอาไปแล้วไปแล้ว มันมีเสียงหอยครับเราเดินเสียงดัง เดินไปนี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ มีปลาช่อนเยอะเลยแถวนี้ ดูไปเรื่อยครับสำรวจครับ มีไหม ตรงนี้ก็มีนะฮะ นี่นะตรงนี้ก็มีนะครับไหน นี่นะเห็นไหม นี่มีตัวหนึ่งนะครับลูกมัน ลูกปลาช่อน โอเคนะครับ